สวัสดีครับ ผ่านกันไปแล้วนะครับกับห้าความลับของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง ในวันนี้ครับจะเป็นความลับหมายเลขหกของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั่นก็คือทุกอย่างขึ้นอยู่กับทรัพย์สิน และในวันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับประการสำคัญที่สุดที่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความมั่งคั่งและวิธีสร้างมันขึ้นมาครับ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนดีๆอย่าง GoFX Grow Together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุนและสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะเริ่มต้นอาชีพนักลงทุนก็สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่ลิงก์ description ในวิดีโอนี้นะครับเอาละครับเรามารู้ความลับหมายเลขหกของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งกันได้เลยครับ โนเอล วินเชเกอร์เคยกล่าวเอาไว้ว่าการสร้างฐานะก็เหมือนกับการเล่นเกมเศรษฐีคนที่ได้ครอบครองที่ดินมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ คุณจะไม่ต้องมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นครับเพื่อได้เป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งถ้าคุณมีสิ่งนี้คุณก็คือคนที่ไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งถ้าไม่มีคุณก็คือคนเถนตรงและถังแตกพอจะเดาได้ไหมครับว่าสิ่งนั้นคืออะไรห้องชุดสุดหรูที่เช่าอยู่ในย่านเซาท์บีชรถใหม่เอี่ยมที่พนักงานจอดรถมักนำไปจอดตรงตำแหน่งพิเศษหน้าประตูภัตตาคารเสมอเสื้อผ้าแบรนด์ดังมากมายจนคุณต้องเปลี่ยนห้องสองห้องให้กลายเป็นตู้เสื้อผ้ารถลิมูซีนส่วนตัวพร้อมคนขับรับส่งเมื่อคุณรู้สึกไม่อยากขับรถโต๊ะส่วนตัวที่ร้านอาหารที่ดีที่สุดในเมืองซึ่งพร้อมต้อนรับคุณทุกเวลาที่รู้สึกหิวเครื่องเรือนและของตกแต่งบ้านทั้งหลายที่สรรหามาโดยมัณฑนาการชื่อดังตั้งแต่โซฟายันชักโครกถ้าคุณเลือกแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งที่ผมว่ามานี้ครับแม้มันจะดูดีมีราคาเพียงใดคุณนั้นก็ยังอยู่ในดินแดนของคนเถนตรงและถังแตกและยังไม่ผ่านพ้นออกมาอยู่ดีและยังเก็บเงินไม่ได้เลยสักแดง เพราะอะไรน่ะเหรอครับก็เพราะมันไม่มีข้อไหนเลยนะสิครับที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่นำความร่ำรวยมาให้คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งและสิ่งที่ผมพูดถึงนั้นก็คือทรัพย์สินตั้งใจฟังให้ดีนะครับนี่คือหนึ่งในเคล็ดลับประการสำคัญที่สุดครับที่คุณนั้นจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความมั่งคั่งและวิธีสร้างมันขึ้นมา คุณอาจจะคิดว่าคุณนั้นจะร่ำรวยได้ก็ต่อเมื่อคุณนั้นเริ่มหาเงินได้มากขึ้นและสำหรับคุณนั่นคงหมายถึงการได้ขึ้นเงินเดือนได้ทำงานที่สองหรือถูกลอตเตอรี่ จงทำความเข้าใจสมัยนะครับสิ่งเหล่านั้นอาจทำให้คุณรวยก็จริงครับแต่มันนั้นไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งหรอกครับทำไมน่ะล่ะครับก็เพราะคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งไม่ได้หาเงินจากการทำงานเพื่อเงินเดือนประจำนะสิครับเขาไม่ได้ทำงานสองงานหรือแม้แต่ถูกลอตเตอรี่คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งรวยขึ้นมาได้โดยวิธีเดียวเท่านั้นครับ พวกเขาลาออกจากงานพวกเขาลาออกจากงานที่สองพวกเขาฉีกตั๋วลอตเตอรี่เป็นชิ้นๆและเดินออกไปซื้อทรัพย์สินและคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งหลายๆคนนั้นก็ไม่ได้ควักเงินตัวเองออกมาซื้อซะด้วยซ้ำเข้าใจไหมครับคุณไม่ต้องอาศัยงานคุณไม่ต้องอาศัยลาภลอยคุณไม่ต้องอาศัยเงินด้วยซ้ำในการเริ่มแผนการของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งในการครอบครองทรัพย์สินคุณอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าคุณนั้นต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อเริ่มลงทุน แต่ผิดครับ อภิมหาเศรษฐีนักลงทุนส่วนใหญ่เริ่มต้นด้วยเงินทุนน้อยกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ ลองฟังเรื่องราวต่อไปให้ดีนะครับ ผมจะแสดงให้คุณเห็นเองว่าคุณนั้นจะเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนเพียงน้อยนิด เพียง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือแม้แต่ไม่มีเงินทุนของตัวเองเลยได้ยังไง ก่อนอื่นครับเรามาเข้าใจกันก่อนว่าทรัพย์สินคืออะไร กฎของโรเบิร์ตในการแยกแยะว่าอะไรคือทรัพย์สินหรือไม่ใช่ทรัพย์สินนั้นง่ายมากครับ ทรัพย์สินก็คืออะไรก็ตามที่ทำเงินให้คุณ และการเป็นเจ้าของทรัพย์สินอย่างน้อยหนึ่งรายการ ก็เป็นเพียงหนทางเดียวที่คุณจะได้กลายเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งที่มีความสุข และประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คำนิยามนี้ฟังดูง่ายไปสำหรับคุณไหมครับ ผมจะแถมให้อีกอันนะครับ จากพจนานุกรมทางการเงิน นี่ฟังดูเป็นทางการครับ แต่ก็มีความหมายเหมือนเหมือนกัน นั่นคือ ทรัพยากรที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ ที่ปัจเจกบุคคล องค์กร หรือประเทศเป็นเจ้าของ หรือควบคุมด้วยความคาดหวังถึงประโยชน์ในอนาคต ยังจำห้องแลบสมัยคุณอยู่ในโรงเรียนมัธยม และต้องผ่าแยกชิ้นส่วนตัวอะไรสักอย่าง เพื่อจำแนกส่วนประกอบของมันออกมาใต้กล้องจุลทรรศน์ได้ไหมครับ เราจะมาทำอย่างเดียวกันนั้นกับสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินครับ คุณควรจะรู้ซะก่อนนะครับว่าทรัพย์สินที่แท้จริงนั้นล้วนมีคุณสมบัติสามประการ หนึ่ง มีค่า สอง คุณเป็นเจ้าของหรือมีอำนาจควบคุมมัน สาม มอบผลประโยชน์ในอนาคตให้ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งครับ จะตรวจสอบคุณสมบัติเหล่านี้ก่อนที่จะซื้ออะไรสักอย่าง และเมื่อพวกเขาจะซื้อ พวกเขานั้นจะเลือกซื้อทรัพย์สินก่อนเป็นอันดับแรก นี่ทำให้พวกเขานั้นประสบความสำเร็จและร่ำรวยกว่าพวกคนเถนตรงและถังแตก ซึ่งซื้อมาแต่หนี้สิน หรือฝาแฝดที่ชั่วร้ายของทรัพย์สินนั่นเอง แล้วหนี้สินคืออะไร เว็บไซต์พจนานุกรมออนไลน์ที่ชื่อว่า dictionary dot com ได้ให้ความหมายของหนี้สินเอาไว้ว่า เงินที่ติดค้าง หนี้ หรือพันธะทางการเงิน นั่นก็ตรงประเด็นครับ แต่คำจำกัดความที่ผมชอบมากกว่านั้นมาจากเว็บไซต์ answer dot com ซึ่งระบุว่าหนี้สินก็คือ หนึ่ง สิ่งที่เราต้องชดใช้ สอง พันธะผูกพันความรับผิดชอบหรือหนี้ และสิ่งที่ถ่วงความเจริญ สาม อุปสรรคเหนี่ยวรั้ง เป็นความจริงที่ว่าทั้งทรัพย์สินและหนี้สินนั้นต่างมีมูลค่าทางการเงิน ในแง่นั้นครับ ทั้งสองสิ่งนั้นก็เหมือนกัน และมันก็เป็นความจริงอีกเช่นกันที่ว่าทรัพย์สินนั้นเป็นสิ่งที่คุณครอบครองและควบคุม และคุณก็ต้องรับผิดชอบต่อหนี้สิน นั่นจึงถือว่าเป็นการครอบครองได้เช่นกัน ในกรณีนั้นมันเหมือนกับหนี้สินเป็นฝ่ายครอบครองตัวคุณมากกว่า ทีนี้ครับเรามาลองมองไปยังอนาคตข้างหน้า ทรัพย์สินนั้นจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ในอนาคต เช่น เงินในรูปของรายได้หรือเงินสด ในทางตรงกันข้าม หนี้สินนั้นจะทำให้คุณเสียเงิน พวกมันเหนี่ยวรั้งคุณ พวกมันคืออุปสรรค จำเอาไว้นะครับ ซื้อทรัพย์สินก่อนเป็นอันดับแรก เพราะมันนั้นจะทำให้คุณได้เงิน ซื้อหนี้สินที่หลัง เพราะมันนั้นจะทำให้คุณเสียเงิน ลองย้อนกลับไปฟังสิ่งที่ผมบอกในตอนต้นของบทนี้ดูอีกครั้งนะครับ ถึงรายการสิ่งของหรูหราเหล่านั้น คราวนี้ครับ เมื่อคุณรู้คำจำกัดความที่แน่ชัดของทรัพย์สิน คุณคงมองออกอย่างรวดเร็วว่าทำไมสิ่งเหล่านั้นจึงไม่ใช่ทรัพย์สิน อย่างเช่น ห้องชุดสุดหรูที่เช่าอยู่ในย่านเซาท์บีช ถ้าคุณเป็นเจ้าของห้องชุดที่ว่า หรืออย่างน้อยก็เช่าแบบสามารถซื้อขาดภายหลัง มันก็อาจกลายมาเป็นทรัพย์สินได้ครับ อสังหาริมทรัพย์คือหนึ่งในทรัพย์สินหลักๆ ที่คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนิยมซื้อหามาครอบครอง แต่ตราบใดครับที่คุณเป็นเพียงผู้เช่า มันก็เป็นหนี้สินสำหรับคุณ เพราะคุณไม่ใช่เจ้าของ ทุกๆเดือนคุณต้องจ่ายเงินค่าเช่า และสิ่งที่ได้รับตอบแทนก็คือวิวสวยๆ และที่อยู่ซึ่งทำให้เพื่อนๆประทับใจเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นครับ เมื่อคุณย้ายออก คุณก็แลกห้องชุดเป็นเงินสดไม่ได้ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือหนี้สินไม่ใช่ทรัพย์สิน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมและเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในย่านเซาท์บีชเป็นเจ้าของห้องชุดของตัวเองครับ หรือไม่ก็เช่าแบบซื้อขาดภายหลัง ห้องชุดของพวกเรานั้นจึงถือเป็นทรัพย์สิน คุณเห็นความต่างไหมครับ ต่อไปครับ รถใหม่เอี่ยมที่พนักงานจอดรถมักนำไปจอดรถตรงตำแหน่งพิเศษหน้าประตูภัตตาคารเสมอ ถ้าคุณทุ่มเงิน แปดหมื่น ดอลลาร์ หรือ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ไปกับรถใหม่เอี่ยมสุดอลังการคันนี้ และขับมันออกมาจากโชว์รูม มันอาจจะเสียราคาไปแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ น่าตกใจใช่ไหมล่ะครับ นั่นทำให้รถคันนี้ที่คุณแสนจะภาคภูมิใจเป็นหนี้สินก้อนโต และไม่จัดเป็นทรัพย์สินอย่างแน่นอนครับ ลองย้อนกลับไปดูคำจำกัดความอีกครั้งนะครับ แน่นอนนะครับ รถคันนี้มีราคาแน่ แน่นอนครับ คุณอาจเป็นเจ้าของมัน หรืออย่างน้อยก็ควบคุมมัน แต่ไม่ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน รถคันนี้ก็ไม่อาจทำเงินให้คุณได้ในอนาคต รถยนต์ไม่ใช่ทรัพย์สิน อาจจะมีข้อยกเว้นบ้าง ถ้าคุณซื้อรถโบราณมาขับ และขายต่อด้วยราคาที่สูงกว่าราคาต้นทุน หากเป็นกรณีนั้น รถยนต์ก็จะถือเป็นทรัพย์สิน คุณเห็นความต่างหรือยังครับ ต่อไปครับ เสื้อผ้าแบรนด์ดังมากมาย จนคุณต้องเปลี่ยนห้องสองห้องให้กลายเป็นตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้านั้นก็มีคุณค่าครับ พวกมันนั้นทำให้คุณดูดีและรู้สึกดี และถ้ามันเป็นผลงานของดีไซเนอร์บางคน มันก็อาจเป็นเครื่องบ่งบอกสถานะ ในแง่นั้นครับ มันจึงเป็นทรัพย์สิน ไม่ว่าจะอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือถูกสวมใส่อยู่บนร่างกาย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณเป็นเจ้าของหรืออย่างน้อยก็ควบคุมพวกมัน ซึ่งก็เป็นคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งของทรัพย์สิน แต่ทว่าครับ เสื้อผ้านั้นเสียมูลค่าทันทีที่ตัดป้ายราคาของมันออก และนั่นก็ทำให้มันเป็นหนี้สิน แต่ถึงอย่างนั้นครับ ก็ยังมีข้อยกเว้นอีกเช่นกัน ถ้าคุณซื้อหมวกสีชมพูของแจ็คเกอลีนเคนเนดี ซึ่งออกแบบโดยฮัสตัน นั่นก็อาจถือเป็นทรัพย์สิน เพราะราคาของมันนั้นจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำไมเนล่ะครับ ก็เพราะหมวกใบนั้นไม่ได้เป็นเพียงหมวกอีกต่อไป มันกลายเป็นของสะสม และของสะสมอย่างงานศิลปะ ของเก่า เสื้อผ้าย้อนยุค และเหรียญตาก็สามารถเป็นทรัพย์สินที่ทำเงินได้ดี ตัวอย่างต่อมาก็คือ ลีมูซีนส่วนตัวพร้อมคนขับรับส่งเมื่อคุณไม่รู้สึกอยากขับ ลีมูซีนนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินครับ เพราะมันนั้นคือสิ่งที่คุณต้องควักเงินจ่าย เงินรั่วไหลออกมาจากกระเป๋าคุณ โดยไม่มีหวังว่าจะได้รับเงินนั้นคืนกลับมาในอนาคต เช่นเดียวกันกับค่าจ้างของคนขับ ตัวอย่างต่อมาก็คือโต๊ะส่วนตัวที่ร้านอาหารที่ดีที่สุดในเมืองซึ่งพร้อมต้อนรับคุณทุกเวลาที่รู้สึกหิว รายการนี้คือหนึ่งในสุดยอดเครื่องบ่งบอกสถานะครับมันอาจจะเป็นโต๊ะตัวกลมข้างหน้าต่างร้านไมเคิลร้านอาหารสุดเก๋ในนิวยอร์กหรือที่นั่งในร้านบัดดานิ่งของโทนี่โซปราโน การโค้งคำนับและการถอนสายบัวเพื่อต้อนรับลูกค้าขาประจำนั้นดีต่อความมีหน้ามีตาของคุณครับแต่มันก็ไม่ใช่ทรัพย์สินที่นั่งที่ดีที่สุดในร้านหมายถึงเงินที่คุณต้องจ่ายและนั่นก็ทำให้มันกลายเป็นหนี้สิน และสุดท้ายครับเครื่องเรือนและของตกแต่งบ้านทั้งหลายที่สรรหามาโดยมัณฑนากรชื่อดังการตกแต่งอย่างเลิศหรูนั้นยอดเยี่ยมครับแต่เมื่อมัณฑนากรหน้าใหม่ก้าวขึ้นมามีชื่อเสียงเฟอร์นิเจอร์สวยๆเหล่านั้นตั้งแต่โซฟายันชักโครกและตั้งแต่ผ้าม่านไปจนถึงฟูกนอนหมอนมุ้งก็จะกลายเป็นเพียงของมือสองราคาในตลาดตกต่ำลงกว่าราคาที่คุณซื้อมามากมายนักมันอาจจะดูดีครับแต่ก็ไม่ใช่ทรัพย์สินเว้นแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ของคุณจะเป็นของเก่าแท้ๆซึ่งก็ถือเป็นของสะสมอีกเช่นกัน คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งครับมีทรัพย์สินอีกสองอย่างที่เก็บรักษาเป็นอย่างดีและพวกมันก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างเสริมความมั่งคั่งมากพอๆกับเงินสดอสังหาริมทรัพย์ หุ้นในตลาดหลักทรัพย์หรือการเป็นเจ้าของธุรกิจเลยทีเดียวทรัพย์สินอย่างแรกเลยก็คือคุณส่วนอย่างที่สองนั่นก็คือเวลาของคุณ นี่คือจุดเปลี่ยนแบบกลับหัวกลับหางเลยก็ว่าได้ครับคุณคือทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดของตัวเองครับส่วนเวลาของคุณคือทรัพย์สินสำคัญลำดับต่อมาคุณจะปฏิบัติกับทรัพย์สินทั้งสองนี้ยังไงคนส่วนใหญ่แล้วครับทุ่มเทเวลาเพื่อแลกกับเงินคุณมีงานทำและลงแรงกับมันวันละแปดหรือสิบชั่วโมงแล้วคุณได้อะไรครับคุณได้เงิน คุณทำอะไรสิ่งที่คุณทำนั้นก็คือแลกเวลากับเงินและมันก็ยากมากครับที่จะร่ำรวยขึ้นมาด้วยวิธีนั้นเมื่อคุณทำเช่นนั้นเท่ากับว่าคุณนั้นได้เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นหนี้สินทำไมน่ะล่ะครับเพราะเวลาที่คุณจะนำไปแลกเงินนั้นไม่อยู่จำกัดนะสิครับเมื่อถึงจุดหนึ่งครับคุณนั้นก็จะไม่มีเวลาบางทีคุณอาจมาถึงช่วงเวลานั้นเรียบร้อยแล้วก็ได้คุณไม่มีเวลาและเงินเก็บของคุณก็ไม่ได้งอกเงยแบบเดียวกับที่ทรัพย์สินนั้นควรจะเป็นตรงกันข้ามครับมูลค่าของมันนั้นกลับลดน้อยลงเช่นเดียวกับหนี้สิน นั่นคือส่วนที่เกี่ยวข้องกับเวลา เรามาพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณบ้างผมเคยหงุดหงิดมากๆครับระหว่างงานสัมมนาครั้งหนึ่งผมถามผู้เข้าฟังประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนว่า พวกคุณที่เป็นลูกจ้างเขากี่คนครับที่อยากจะรีบไปทำงานในเช้าวันจันทร์จะขาดก่อนหน้านั้นครับผมเล่าเรื่องตลกโปกฮากับผู้เข้าร่วมสัมมนาบรรยากาศนั้นจึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและพลังแล้วคำถามของผมนั้นก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์อีกแบบ ผมช็อกไปเลยครับมีแค่สามคนเท่านั้นที่ยกมือขึ้นนึกภาพออกไหมครับคนฟังจำนวนมากขนาดนั้นแต่มีคนตอบรับแค่สามคนบรรยากาศเงียบกริบรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องสมุดหรือโรงเก็บศพเลยทีเดียวไม่มีใครยิ้มให้เห็นอีกแล้วอารมณ์ทุกคนเปลี่ยนไปและดูเหมือนว่าคนจำนวน สองหมื่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนกำลังแลกเปลี่ยนตัวพวกเขาเอง เพื่องานที่ตัวเองไม่ชอบ และเวลาแห่งความทุกข์ทรมาน เรื่องตลกกว่านั้นก็คือ สาม คนที่ยกมือขึ้น ทั้งสามคนนั้นมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ คนหนึ่งในนั้นเล่นหุ้นและสะสมหุ้นในพอร์ตไว้มากพอสมควร ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา คนที่สอง ซื้อและขายอสังหาริมทรัพย์เป็นงานพาร์ทไทม์ในช่วงเวลาสี่ปีที่ผ่านมา และก็เริ่มทำเงินได้มากพอที่เธอนั้นจะลาออกจากงาน และทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เต็มเวลา ส่วนคนที่สามนั้นได้พบกับความสุขในการหาเงินจากธุรกิจออนไลน์ และรักทุกชั่วขณะของมัน คนทั้งสามคนนี้มีอะไรเหมือนกันครับ ทั้งสามนั้นต่างเป็นเจ้าของทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจของตัวเอง พวกเขาแลกเปลี่ยนเวลากับทรัพย์สิน ไบรอัน เทซี่ หนึ่งในนักพูดสร้างพลังใจชั้นยอดของสหรัฐอเมริกาเคยกล่าวเอาไว้ว่า ทรัพย์สินที่ทรงคุณค่าที่สุดของคุณก็คือความสามารถในการหาเงิน ส่วนทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดนั้นก็คือเวลาของคุณ ตัวของผมนั้นเริ่มเข้าใจในพลังอำนาจของทรัพย์สินอย่างแท้จริงครับ ด้วยอานิสงส์จากเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นทนายความรุ่นแบบเบาะในสำนักงานทนายความยักษ์ใหญ่ทางตอนใต้ ซึ่งมีทนายความประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เขาเล่าให้ผมฟังถึงเรื่องเจ้านายของเขาซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท แต่ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องนี้ครับ ผมขออธิบายซะก่อนว่าพวกทนายนั้นเขาทำเงินกันยังไง ทนายความนั้นขายเวลาแลกกับเงินครับ พวกเขาคิดค่าบริการจากจำนวนชั่วโมงที่ทำงานให้ลูกค้า อาจจะอยู่ในระหว่าง สองร้อย ดอลลาร์ ถึง หกร้อย ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความสามารถและตำแหน่งของทนายความผู้นั้น ค่าปรึกษาทางโทรศัพท์คิดเป็นนาที คุณคงจะนึกออกนะครับว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้นจะถีบตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแค่ไหน แม้ว่าทนายความที่ทำงานในบริษัทเพื่อนผมนั้นจะทำงานได้มากตั้งแต่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ขึ้นไปต่อปี แต่พวกเขานั้นก็ยังเป็นคนเถียงตรงและถังแตกอยู่ดีครับ ยกเว้นเจ้านายของพวกเขานะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหมอนี่นั้นเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งอย่างแน่นอนครับ เหตุผลก็คือแบบนี้ครับ เพื่อนของผมที่เป็นทนายบอกกับผมอย่างนี้ครับ โรเบิร์ต นายต้องไม่เชื่อแน่ ในขณะที่ทนายความแถวหน้าในบริษัทฉันทำเงินได้ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน ดอลลาร์ต่อปี แต่เจ้านายของฉันน่ะซึ่งเป็นคนก่อตั้งบริษัททำเงินได้ชั่วโมงละ เก้าหมื่น ดอลลาร์ โดยคิดเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ในทุกๆ สิบ นาที ฉันคำนวณเอาไว้ว่าทุกครั้งที่เขาเดินไปห้องน้ำ เขาได้เงินมาแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ กับการล้างมือและหวีผม เรื่องนี้เป็นไปได้ยังไง ง่ายมากครับ ชายคนนี้ปฏิบัติตามเคล็ดลับของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งในการสะสมทรัพย์สินนั่นเอง ผู้ก่อตั้งสำนักงานทนายความแห่งนั้น คือผู้ครอบครองทรัพย์สิน อันที่จริงแล้วเขาครอบครองทรัพย์สินทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ชิ้น ซึ่งหมายถึงบรรดาทนายความในสังกัดของเขานั่นเองครับ ทนายความที่ทำงานให้เขาไม่ว่าจะได้รับค่าจ้างมากมายเพียงใด ก็เป็นแค่คนเถียงตรงและถังแตก หรือคนที่ขายเวลาเพื่อแลกกับเงิน ในทางกลับกัน เจ้าของบริษัทรับเปอร์เซ็นต์จากเงินที่ทนายความทุกคนได้เก็บจากลูกค้า ไม่ว่าเขากำลังจะทำอะไร ไม่ว่าเขานั้นกำลังจะทานอาหารเช้า เดินทาง หรือล้างมืออยู่ในส้วม ตราบใดที่ทนายความ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนของเขานั้นยังคงทำงานอยู่ ชายคนนี้ก็จะยังคงได้เงินต่อไป ทรัพย์สินเหล่านั้นทำให้เขานั้นได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆ ผมเริ่มศึกษาเขาครับและได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวนอกเหนือไปจากนี้อีกว่าทุกครั้งที่เขาได้เงินมาสักก้อนเขาจะใช้มันซื้อทรัพย์สินมาเพิ่มเติมขึ้นอีก เขาจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ศูนย์การค้าหุ้นและก็พันธบัตรหรือธุรกิจอื่นๆแม้กระทั่งม้าแข่งโดยวิธีนี้เขาจึงร่ำรวยมากขึ้นไปอีกครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าเหตุผลใดครับเขาจึงกลายเป็นหนึ่งในชายผู้ร่ำรวยที่สุดทางตอนใต้เป็นอภิมหาอัครคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งอย่างที่สุดแต่เรื่องเล่าดังกล่าวครับก็ไม่ได้จบอยู่แค่นี้ผมเคยเห็นเขาครับขับรถอยู่ในเมืองคุณอยากรู้ไหมครับว่าเขาขับรถอะไรมันเป็นรถที่มีอายุการใช้งานเกินสิบปีเสื้อผ้าที่เขาสวมนั้นก็ธรรมดาธรรมดาเขาไม่ออกไปเที่ยวมากนักเป็นคนถ่อมตัวมากๆและก็ยังมีประวัติการศึกษาที่น่าประทับใจเลยทีเดียวเขาจบปริญญาโทด้านจิตวิทยาปริญญาเอกด้านศาสนศาสตร์และปริญญาเอกนิติศาสตร์แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เขานั้นได้รับการแนะนำให้รู้จักกับใครสักคนเขาก็มักจะพูดว่าผมเป็นแค่ทนายความธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจากมิสซิสซิปปีที่พยายามทำมาหากินถ้ามีอะไรที่ผมช่วยคุณได้ไม่ว่าเรื่องส่วนตัวหรือการทำงานโทรมาได้โดยไม่ต้องลังเลเลยนะครับจบตอนที่สิบ